ครับ
ครับผมอ่ะมาดูภาพของตลาดนะฮะดูเหมือนว่าจะดีก่อนหน้าแต่ท้ายที่สุดแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
หล่นลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยห้าวันด้วยต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันด้วยตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสาม
ลงลงมา
อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าจุดสี่แปด จุดครับพี่เปรมสุขมองมอง sentiment ของเซ็ตหน่อยว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะขณะนี้เนี่ย
อ่ะได้ครับผมก็ก็คงมองภาพใหญ่ๆของตัวเซ็ตก่อนนะครับใน week ที่แล้วก็ เรียกว่าลงไป test แนวแรกเนาะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ครับแล้วก็เริ่มมีแรงดีดตัวกลับขึ้นมาประเด็นหลักๆที่เรารอดูกันอยู่ก็มาตรการที่ทางตลาดกลตบอกออกมาโดยเฉพาะเรื่องตัวของ uptick ที่ที่ที่คนให้ให้ความสำคัญกันอยู่ก็หวังว่านะยังยังคิดในภาพในเชิงบวกอยู่ว่า
ค่ะ
หลังจากที่ถอยลงมาแถวโลเก่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถ้ามาตรการตรงนั้นออกมาแล้วมีผลเนี่ยไอ้แรงขายหนักๆน่าน่าจะเริ่มที่จะเบาบางลงนะครับแต่ก็มีอีกตัวมุมหนึ่งผมว่าน่าหลายๆคนก็คงได้ยินว่าเออในเมื่อมันมาตรการมันใช้ใช้ต้นเดือนหน้าก็คือเริ่มวันจันทร์เนี่ยวันสองวันนี้อาจจะมีแรงขายกดดันลงมาคือเอาให้จบไปนะครับคนที่ short อยู่หรืออะไรเนี่ยวันนี้ยังสามารถที่จะใช้ใช้แรงขายแรงกดดันลงมาอาจจะเป็นตัวกดดันให้ตลาดมีการย่อหรือถอยลงมาก่อนนะครับแต่ภาพท้ายสุดเนี่ยก็เชื่อว่าแถวฐาน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยังน่าจะเป็น support ที่แข็งแรงตัวแรกอยู่นะครับแล้วก็ภาพสั้นๆวันนี้ในเมื่อยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นมาใครเล่นสัญญาระยะสั้นอาจจะใช้สัก หนึ่งพันสามร้อย จุดบวกลบแถวนั้นเป็นแนว swing trade เล็กๆไปนะครับแต่กรอบในตอนนี้ในตัวของภาพราคาแม้จะยังไม่ได้เห็นสัญญาณพลิกกลับตัวอะไรที่ชัดเจนหรือว่าโดดเด่นมากนักแต่อย่างน้อยๆตอนที่ลงไป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยไอ้เครื่องมือในภาพที่เห็นอยู่ในจอที่คุณแสบโชว์อยู่ เราเริ่มเห็น เอ็ม เอ ซี ดี ค่อยๆยกตัวขึ้นนะอาจจะยังไม่ได้เป็นการฟื้นตัวกลับขึ้นไปไกลแต่เริ่มมีสัญญาณในการขยับหรือยกตัวขึ้นงั้น range แถวนี้ถ้าย่อตัวลงมาจะเป็น หนึ่งพันสามร้อย หรือน้ำหนักตัวสำคัญผมยังมองสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บวกนั้นอ่ะหนึ่งสองแปดศูนย์ บวกลบแถวนั้นนะครับยังน่าจะเป็นจุดที่พอมีมีระยะได้อยู่นะครับก็ย่อลงมาแถวโซนนั้นผมยังคิดว่ายังน่าจะเป็น support ที่ดูแข็งแรงครับลึกกว่านั้นก็พูดเหมือนใน week ที่แล้วแล้วกันในกรณีที่ support หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไม่อยู่เนี่ยแนวในเชิงการวัดในโซนถัดไปมันอยู่สักหนึ่งสองห้าศูนย์นะครับแต่ก็ตอนนี้ดูช็อตแรกก่อน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ยังน่าจะเป็น support ช่วงสั้นๆได้อยู่นะครับแต่ต้องกลับมาที่แต่เหมือนเดิมการดีดตัวถึงแม้จะขยับกลับขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มองเป็นการฟื้นตัวหรือว่าพลิกกลับอะไรได้อย่างแรงๆครับอาจจะเป็นการเริ่มพยายามสร้างฐานเพื่อหากรอบใหม่นะครับโซนแนวต้านในตอนนี้ก็ใช้ high ระยะสั้นที่ week ที่ผ่านมาตอนดีดตัวขึ้นมาเนี่ยชนสัก หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า สักสองวันนะครับขึ้นมาแถวๆตรงนั้นแล้วไม่ได้ข้ามผ่านขึ้นไปก็เป็นด่าน high ระยะสั้นอยู่แล้วก็ใกล้หน่อยก็จุดที่หลุดลงมา หนึ่ง สามห้าศูนย์ น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ งั้นภาพในตอนนี้ของตัวตลาดเราก็คิดว่ายังไม่ได้เห็นภาพการกลับตัวที่ที่โดดเด่นหรือแข็งแรงมากนักนะครับ แต่เครื่องมือตัวสัญญาณที่ส่งออกมาเนี่ยเราก็คิดว่าภาพการพักฐานในตอนนี้อาจจะเป็นการพยายามตั้งลำในในช็อตชุดใหม่นะครับ ฐานสำคัญแถว low บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงอยู่นะ ก็ให้น้ำหนักภาพตรงนั้นแล้วกัน ส่วนภาพแนวใกล้ๆ หรือว่าแนวในการเล่น swing trade กรอบสั้นก็อาจจะมองสัก หนึ่งพันสามร้อย บวกลบแถวนี้นะครับ แนวต้านใกล้ๆก็ หนึ่งสามสองห้า ถัดไปสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็มองภาพตลาดว่าหลังจากนี้น่าจะมีโอกาสในการค่อยๆกลับตัวขึ้นไปได้อยู่ ก็การดีดตัวหรือว่าการฟื้นตัวกลับขึ้นมายังไม่ได้ให้เป็นน้ำหนักภาพที่บวกอะไรมากนักนะครับ ถ้าถ้าเล่นสั้นก็มอง หนึ่งสามสองห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ เป็นสองแนวต้านตรงนั้นเป็นตัว trim พอร์ตหรือว่าแบ่งรอบทำกำไรแล้วกัน แต่ก็ถ้าจะย่อลงมาในชุดนี้ก็คิดว่า หนึ่งสองแปดศูนย์ น่าจะเป็นแนวรับสำคัญอยู่นะครับ ก็ภาพของตลาดผมผมมองประมาณนี้ว่าเริ่มมีสัญญาณที่ดูดีขึ้น เริ่มเอียงไปทางแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ น่าจะมีโอกาสที่จะยืนได้อยู่นะครับ รวมทั้งมาตรการที่เข้ามา ถ้าเป็นตามภาพนั้นเนี่ยการย่อตัวลงมาแล้วไม่หลุด น่าจะมีโอกาสค่อยๆตั้งฐานเพื่อเดินหน้าขึ้นมาใหม่มากกว่าครับฮะ
อืมครับผมอ้าวนะครับฉะนั้นวันนี้ใช้กลยุทธ์ยังไงดีฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คงมองมองใครที่มีตั้งแต่ bottom ด้านล่างก็คงคล้ายกับตอนหลุด พันสามร้อย แล้วเรายังคิดว่ายังน่าถือลุ้นอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถ้าย่อลงมา ต่ำกว่า พันสามร้อย ลงมาจนใกล้ๆสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยยังคิดว่าถ้าเราคิดว่าแถวนี้น่าจะเป็นโซนแข็งแรงก็อาจจะใช้เป็นแนวโหลดของเพิ่มนะครับ ส่วนใครเล่นสั้นที่เรียกว่าจะใช้ในการ trading ขายด้านบนไปแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อย บวกลบแถวนั้นมาซื้อเก็งกำไรแล้วกัน แต่ดูภาพในตอนนี้นะสักตรงนี้ พันสามร้อย ลงมาจนถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยผมว่าพอที่จะโหลดของได้บ้างนะ แล้วก็มองกรอบในการฟื้นตัวอาจจะถึงแม้ไม่ไกลถ้าบอก พันสามร้อย ขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยอาจจะได้สักประมาณนะครับ สามสิบจนถึงห้าสิบ จุดนะครับ ก็ก็มองภาพเชิงบวกในในในลักษณะนั้นไว้ก่อน แล้วก็ให้น้ำหนักสำคัญแถว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไม่ควรจะต่ำกว่านี้ลงมานะครับ มันภาพในตอนนี้ก็ย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ใช้เป็นแนวสะสมเพิ่มลุ้นการดีดตัวขึ้นมาต้านก็ หนึ่งสามสองห้า กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ช่วงนี้คงคงเล่นกรอบสั้นๆกว่าจนกว่าจะเริ่มเห็นเช่นเริ่มยกตัวขึ้นไปสร้างไฮได้ใหม่การถอยลงมาไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ แล้วเบี่ยงตัวกลับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ได้ใหม่ อันนี้สัญญาณน่าจะเริ่มดูแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แต่ดูตอนนี้ก็เอาเอาทีละแนวประมาณนี้ก่อนแล้วเล่นตามกรอบใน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 เลนของการสวิงอยู่ในกรอบตามที่ว่าไปก่อนครับผมฮะ
อืมครับผมอ้าวนะฮะวันนี้หาหุ้นกลับตัวกันหน่อยพี่เปรมสุขเอาหุ้นไหนดีฮะ
ค่ะ
โอเค อ่าได้ครับก็ตัวช้อยแรกอันนี้ผมมองภาพอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่ากลับได้ชัดนัก แต่ก็ดูสัญญาณทางเทคนิคภาพใหญ่ๆดูดูน่าน่าสนใจ
ค่ะ
เราเลือกตัวของไทยออยล์แล้วกันนะครับ ตัวของท็อปก็ถ้ามองภาพสัญญาณราคาอาจจะมองว่า
อืม
ทำเป็น double bottom แถวสัก สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าบาทห้าสิบแถวนั้นนะครับ แล้วก็เหวี่ยงตัวกลับขึ้นมา ตอนที่ตลาดมีการเซหรือว่าพักพักลงมา เขายังคงรูปแบบเชิงบวกของการพยายามยืนบนเส้นค่าเฉลี่ย ห้ากับสิบ วันได้อยู่นะครับ แต่ถ้าใครมองว่าเป็น double bottom ก็มันเบรกแถวๆ neckline กลับขึ้นมาได้ neckline อยู่สัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม แถวนั้นนะครับในภาพในตอนนี้เอาเป็นมองสัญญาณตัวหลักๆ แล้วกัน เริ่มมีการยืนเหนือสัญญาณ moving average ได้ เอ็ม เอ ซี ดี เดินหน้ากลับขึ้นมาเริ่มยืนในโซนบวกนะครับ สัญญาณของ อาร์ เอส ไอ จะมีสวิงอยู่บ้างงั้นถ้าหย่อนลงมาอยู่ในเขตสัก ห้าสิบสอง บาทบวกลบแถวนั้นยังว่าอาจจะใช้เป็นจุดเข้ารับลุ้นสัญญาณการกลับตัวนะครับ ใครมองเป็น double bottom ก็อาจถ้าพลิกตัวกลับขึ้นไปได้ ต้านด้านบนเรามองไว้ที่ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ กับ ห้าสิบแปด บาทนะครับ ก็ทรงตัวได้ในฐานด้านล่าง มีสัญญาณบวกของการ break neckline กลับขึ้นมา มันเหมือนเป็นภาพการกลับตัว เมื่อวานนี้ยังทำแท่งแดงๆอยู่ แต่ตอนนี้แรงขาย volume ไม่ได้ออกมากนักนะครับ สัญญาณในตอนนี้ถ้าเป็นตามที่เรามองก็มีโอกาสที่จะเริ่มการผ่าน neckline ลงมาสัก ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม บาท range แถวนี้จะมองเป็นจุดรับเพิ่มแล้วกันนะครับ ต้านด้านบน ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ ห้าสิบแปด บาท เป็นสอง target ในโซนด้านบน ส่วนอีกตัวหนึ่ง อันนี้เราเราขอใช้เป็นตัว swing trade ในลักษณะของตัวเก็งกำไรในตัวมาลีกรุ๊ปนะครับ ก็เป็นภาพของมาลี
ค่ะ
ตัวทรงใหญ่ๆ ยังเป็นการเดินหน้าอยู่ในกรอบที่มีการยก low ยก high ขึ้นนะครับ ถ้าตีเป็น channel ก็จะเห็นว่าชุดหลังสุดถอยจาก สิบหกบาทยี่สิบ ลงมาตั้งหลักแถวสัก สิบสอง บาทบวกลบเนี่ยเป็นแนว channel อยู่ แล้วก็ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมา ภาพในตอนนี้ฟื้นตัวผ่านเส้นกด แล้วก็ run trend อยู่บน moving average ระยะสั้นได้ด้วยนะครับ ก็สัญญาณระยะสั้นดูแข็งกว่าเซตอยู่ และตัวตามรูปแบบเหมือนจะซ้ำภาพรอบที่แล้วนะ แต่ขอบล่างแล้วมีการเดินหน้าทำ
ค่ะ
high ได้ใหม่ก็ใช้เป็นแนวเรียกว่าตัวเลือกแรกเราซื้อลุ้นการกลับตัว ตัวที่สองนี้ก็ยังมองเทรนเป็นบวก อาจจะมองเป็น swing trade ซื้อเก็งกำไรไปนะครับ ก็มองโซนเป้าด้านบน สิบสี่บาทหกสิบ แล้วก็สัก สิบห้าบาทยี่สิบ เป็นสองโซนแนวต้านด้านบนนะครับ ในกรณีเล่นเก็งกำไรอาจจะล็อกความเสี่ยงไว้หน่อย สิบสามบาทสามสิบ ถ้าต่ำกว่านี้ใช้เป็นแนว cut loss ไปนะครับ ก็เป็นสองตัวเลือก เราเลือกตัวของท็อปกับตัวมาลีนะครับ
ครับผมอ่ะ
อือฮึ
วันนี้อาจจะเป็นเวลาน้อยหน่อยนะครับพี่เปรมสุขครับวันนี้ขอบคุณพี่เปรมสุขมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ครับผม
นะครับ
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ะ
ครับทุกท่านครับ สวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออภัยนะฮะ